นี่ นี่ นี่โอ้โห โอ้โหเทียบไม่ติด
Kusa Audi กับคัน TK หรือธนากรนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับหรือว่าหจก.ธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์ของเรานี่เองนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้า ที่จะมานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมนะ
เฮ้ย มีแล้วเหรอ
เพราะว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับได้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละท่านผู้ชมนะตอนแรกนะครับผมนะตอนแรกเลยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาเข้ามานะอันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนแล้วก็พูดกันตรงๆเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจเอาเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับรอกตัวนี้ผมมา test แล้วรอบแรก มัน ไม่โอเค นะครับเพราะว่าผมสั่งมาน้อยราคามันเลยสูงนะครับ พออีกรอบหนึ่งผมมา test นะครับผมจะพูดถึงข้อดีของรอกตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะพูดถึงข้อดีของรอกตัวนี้นะครับรอกตัวนี้สำหรับมือใหม่แล้ว บอกเลยว่า ปรับไปสุดตีไม่ออก
เย็ดชี่จริงเหรอ
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตีแล้วฟู่ตีแล้วนะครับผมนะไม่ประสบความสำเร็จกับรอกหยดน้ำผมแนะนำต้องซื้อรอกตัวนี้ไปใช้นะครับเพราะว่ามันตีง่ายมากๆคุมฟู่ได้ดีที่สุดในโลกและจักรวาลใบนี้เลย
อืม
รอกตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับหรือว่านะครับมันจะเหมาะกับคนที่1ไปปั่นพวก slash bait ปั่น buzzbait ปั่นอะไรที่เป็นเหยื่อหนักๆพวกกระดงกระดี่ตีจิบนะครับผมนะ ตีจิบชะโดหรือว่า <coughs> เล่นตีปลาช่อนนะครับที่แบบต้องได้ใช้กระดี่ตีแรงๆแล้วก็ปั่นนะครับมันจะมาแพ้กับเฟืองนะครับ ผมจะเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า มันเหมาะมากสำหรับใครคนไหนที่นะครับ เอาไปใช้แบบงานสมบุกสมบันรอกตัวนี้มีเฟืองที่แข็งแรงมากๆนะครับนะแข็งแรงที่สุดเพราะว่า เขานะครับ เขาได้นะครับผลิตมาจากซิงค์
ซิง ซิง
นั่นก็คือเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่ใช้เคลือบผิวกันสนิม
เฮ้ย
ไม่ใช่ตะกั่วเป็นซิงค์นะครับแข็งแรงมากกว่าเหล็ก
อ่าฮะ เป็นซิงค์เลยเหรอ
และมีราคาแพงมากกว่าเหล็กนะครับนะ
เฮ้ย
รอกตัวนี้ได้เอาซิงค์ตัวนั้นที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับมาหล่อทำเฟืองนะครับข้อดีก็คือถึกบึกบึน
เฮ้ย อือหือ
นะครับผมนะเฟืองตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับนะแล้วก็นะครับผ้าเบรกที่ทรงพลัง
ส่งพลัง
เบรกตัวนี้เบรกหนักมากรอกตัวนี้นะครับสำหรับใครคนไหนที่ชอบเล่นเบรกหนักๆผมแนะนำเลยนะครับรอก Audi ตัวนี้นะครับ
Audi
ลืมบอกชื่อมันชื่อว่า Kusa Audi
รอก Audi
รอกตัวนี้ ทำไมผมถึงไม่ได้สั่งมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับรอกตัวนี้มันเหมาะกับมือใหม่แล้วใช่ไหม เฟืองแข็งแรงทนทานวัสดุตัวนี้ผลิตมาจากพลาสติก ABS ผสมด้วยนะครับพลาสติก ABS ผสมด้วยกาไฟนะครับมีน้ำหนักเบาและเหนียวยืดหยุ่นนะครับ ผมจะมาพูดถึงทำไมผมถึงไม่ได้สั่งมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ รอกตัวนี้ทำไมผมถึงไม่ได้สั่งมาตั้งแต่ต้น เริ่มเปิดบล็อกการสายการผลิตรอกตัวนี้นะครับตอนแรกนะครับมี ลูกปืนไม่ใช่มีลูกปืนมีแม่เหล็กแค่ครึ่งวง
ครึ่งวงเลยเหรอ
มันตียากกว่านี้หลายเท่าถึงมันจะมีความปรับละเอียด1ถึง12ก็ใช่ว่ามันจะตีง่ายถ้ามีแม่เหล็กครึ่งเดียว
อือหือ ครึ่งเดียว
ใช่เวลาตีมันไม่ดูดนะครับท่านผู้ชมมันไม่ดูดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรอบนี้มาด้วยลูกปืนไอ
มันไม่ดูด
ระบบหน่วงแม่เหล็กเต็มวงผมก็เลยสั่งเข้ามานะครับนะอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับมือใหม่ใช้ง่ายหรือว่าใครที่ต้องการรอกที่ สมบทสมบันได้นะครับไปลุยๆได้เล่นงานหนักๆไม่ต้องกลัวพังตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผมจะมาพูดถึงข้อเสียของเขานะครับด้วยความเป็นระบบนะครับ เป็นระบบเฟืองแบบซิงค์ ก็คือซิงค์ ไม่ได้ CNC ออกมาเหมือนเฟืองตัวอื่นเขาหล่อออกมานะครับเพื่อที่จะทำราคาที่มันถูกลงและความแข็งแรงที่มันมากขึ้นนะครับซิงค์ ต้มเหลวๆเขาเรียกว่าหลอมละลายและมาหยอดลงบล็อก
หลอมละลาย
เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่าให้มัน
อ๋อ
เป็นตัวเฟืองออกมานะครับข้อเสียของซิงค์ก็คือ ความละเอียดของเฟืองมันจะไม่เท่าทองเหลืองนะครับเวลามันขบเนี่ย เขาเรียกว่ามันขบเนาะบ้านผม
มันขบมันขบ
มันก็คือเฟือง มันเข้าหากันแบบเนี้ย
คึบ
ทองเหลืองมันจะทำได้เนียนกว่าซิงค์นะครับซิงค์จะขึ้นมือกว่าทองเหลืองหน่อยๆแต่ว่าจะทนกว่าทองเหลืองหลายเท่า
หน่อยหน่อย โอ้แน่นอน
นะครับ แล้วก็ซิงค์เนี่ยมันขึ้นมือมันเป็นเรื่องปกตินะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางคนซื้อไปอาจจะว่าอ้าวทำไมมันขึ้นมือก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของเฟืองตัวนี้ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
อืม
ผมก็เลยสอบถามไปทางโรงงานนะครับนะว่าทำไมมันขึ้นมือ นะครับขึ้นไม่เยอะหรอกท่านผู้ชมนะนิดหน่อยนะครับพอรู้สึกนะครับแล้วก็ ผมบอกเลยว่า ถ้าเทียบปัญหาแค่นี้กับความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าของการใช้งานเนี่ย1แข็งแรงทนทาน2มือใหม่ใช้ได้3นะครับ รูปแบบสวยงามนะครับผม4นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็5น้ำราคาเบามาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ตัวนี้ผมเปิดราคาไปที่
เฮ้ย
390 บาท อันนี้จะไปบอกใครนะเดี๋ยวมันจะหมดเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ผมมาเนี่ย
แค่ 390เฮ้ย
มาแค่ไม่กี่พันตัวเองเอาเดินเดินรอบๆไปดูกองก่อน
โห
นี่
แอบถ่ายแอบถ่าย
มาทั้งหมดอ่ะ 4,000 ตัวหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะเพราะว่า กว่าจะ ท้ายมกรานะครับของค่อยนำเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเขาเคลียร์สต็อกสิ้นปีแล้วผมเลยได้มานะครับ 4,000 ตัวนะครับผมมาขายในราคาที่ย่อมเยามากๆ390 บาทฟังดีๆเลย
ไม่ถึง 400
390 บาท
อื้อหือ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ของขวัญตัวนี้ไปฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่นะครับคนที่อยากเล่นรอกหยดน้ำแต่ว่า
ฝากเมียน้อยได้ปะ ฝากเมียน้อยได้ไหม
ก็ได้ถ้าเมียน้อยมึงชอบตกปลานะครับ
โอเค น่าจะได้ตกอย่างอื่นมากกว่า
ตกเบ็ดนะครับ
เอ้ย
รอกตัวนี้นะครับ1นะครับผมนะถูกแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าถือไปไหนมาไหนก็ไม่อายใครใช้งานได้จริงนะครับผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้ผมได้ใส่วิธีปรับหน่วงสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ได้ไปแรกๆแล้วอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับยังไงไม่ต้องกรอนะครับไม่ต้องกรอคลิปเดี๋ยวดูไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ตอนทดสอบนะครับผมจะมีอัดปลาสวายและลองปรับให้ดูว่า
ใหญ่วะเฮ้ย
วิธีการตีวิธีการปรับตอนที่ได้ไปใหม่นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับว่าซื้อไปแล้วจะปรับไม่ได้ผมทำวิธีการปรับไว้ให้ท้ายคลิปทุกคลิปที่ผม
ใหญ่วะ
on air ไปนะครับนะ
อื้อหือ
ตัวนี้นะครับมีทั้งซ้ายและขวามีอยู่ข้างละ1,000 กว่าตัว
อื้อหื
2,000 ตัวประมาณนี้แหละข้างขวาผมสั่งมา
อ
2,500 ตัวข้างซ้ายจะมีคนใช้หน่อยกว่านะครับจะอยู่ที่ 1,500 ตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยผมกะว่าจะขายไม่ถึงปีใหม่แล้วกันนะครับนะ วันที่ผมไปใช้ผมจับคู่กับคันธนากรฟิชชิ่งนะครับ
อื้อหือขายของไหมเนี่ยขายของไหม
ขายของหน่อยขายของหน่อยสั่งมาเยอะยังไม่หมดเลย
โอ้โห
คันตัวนี้นะครับที่ผมไปจับคู่ด้วยนะครับในวันที่ไปตกก็ เป็นคัน2ปลายนะครับ
สองปลาย
นี่ option ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะมีปลาย2อันมีปลาย2 weight ถุงผ้า
โอ้ถุงผ้า
คันเราราคาเท่าไหร่วะ
700
790
790ได้2ปลายท่านผู้ชมนี่เห็นไหมโลโก้ธนากรฟิชชิ่ง
790
โอ้โหสีแดงเข้ากันมาก
ร้านค้ามีราคาส่งนะครับทักมากำไรแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้นะ ทักมากำไรแน่นอนนะครับ คันตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า
ว่า
2 plus นะ ครับธนาก
True Plus ธนากร
รนะครับ receipt ก็ของผมเองนะครับสั่งผลิต ตัวด้ามเป็น Moodle นะครับเป็นแบงก์กาไฟแท้ แต่ไม่ 100% เพราะว่าถ้าเป็นกาไฟแท้ 100% มันจะเปราะมากแต่ถามว่าเซนส์มันจะดีมากเหมือนกันนะครับแล้วก็เบาด้วยนะครับคันตัวนี้นะครับเป็นกาไฟผสมคาร์บอนทำให้เหนียวมากขึ้นนะครับแล้วก็
เปราะ
มันมีเส้นใยที่เหนียวและแข็งแรงทนทานนะครับคันตัวนี้ในราคาเท่าไหร่นะ
790 บาท
790 บาทผมให้ไปเลยก็คือ2ปลายนะครับเป็น2ท่อนแล้วก็ให้ปลายเป็น2ปลายมีให้2
เฮ้ย
weight นะครับสามารถท่านผู้ชมไปเลือกใช้ได้เลย weight MH MH
MH
H MH นะครับ
โอ้โหชุช
ก็คือ weight 10-20 จะเป็นปลายแข็งนะครับ
อือฮึ
weight M เฉยๆนะครับจะเป็น weight 8-17 นะครับ
ได้สองเวทเลย
ได้2 weight ภายในการจ่ายตังค์แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยทำไมมันคุ้มจังวะ
สุดยอดนะครับธนากรฟิชชิ่งเราวางแผนว่านะครับท่านผู้ชมนะเราวางแผนว่า1ท่านผู้ชมซื้อของจากเราต้องคุ้มในราคาที่คุ้มเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ราคายุติธรรมกับคุณภาพมากๆนะครับท่านผู้ชมนะถ้าของที่ไม่ดีหรือว่าไม่ผ่านหรือว่าสเปคมันไม่ได้จริงๆจะไม่เห็นผ่านหน้าจอของธนากรฟิชชิ่งนะครับลอกทุกสิ่งลอกทุกอย่างแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ
อืม
ถ้าผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมซื้อไปแล้วมันจะคุ้มในหลายๆมิติผมไม่สั่งมาอย่างแน่นอน มันอาจจะไม่นุ่มนวลเหมือน รอกรุ่นพี่แต่ราคามันจับต้องได้นะครับ
จับต้องได้ อืม
390 บาทนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่อยากเอารอกไปใช้แบบสมบุกสมบันเนี่ยตัวแพงของท่านบางทีนะครับเอาไปใช้มันอาจจะไม่เป็นงานเหมือนตัวนี้นะครับทำไมไม่เป็นงานเหมือนตัวนี้เพราะว่ากลัวมันพังกลัวมันลายบางทีไปลงเรือหรือว่าไปตามป่ารกๆนะครับหรือว่าแบบใช้งานแบบทิ้งๆขว้างๆอ่ะผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากในราคานี้นะครับจับต้องง่ายจ่ายสบายเมียไม่ด่าด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ อืม
แล้วก็คันตัวนี้เหมาะสมกันมากๆนะครับปลาย87 และ 10 20 แถมให้ไปเลยนะครับเป็น2ปลายไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
สองปลาย
ซื้อของจากเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านไม่ต้องโอนนะครับซื้อของจากผมไม่ต้องโอนสามารถเก็บปลายทางได้ทุกชิ้นตั้งแต่1ชิ้นขึ้นไปนะครับ
อืม นอนกระดิกขาอยู่บ้านรอได้เลย
ใช่ แต่ว่ายอดต้องไม่เกิน 15,000 บาทถ้าเกิน 15,000 บาทไปรษณีย์ไม่รับเก็บเงินปลายทางนะครับ
อืมมันเป็นยอดเยอะเนาะ
นะต้องโอนใช่ ถ้าต่ำกว่า 15,000 บาทใช่ไหม15,000 บาทเก็บปลายทางได้หมด
งั้นเป็น14,999ได้ปะ
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับมึงกวนตีนกูอ่ะ
เออ
มาท่านผู้ชมผมพูดให้ฟังเลยว่าแดงตัดดำทั้งคันทั้งรอกนะมันโก้จริง
โอ้โหเฮ้ยมันเข้ากันเหรอเฮ้ย
โอ้โหโคตรเข้ากันนะครับ
ๆนี่คันธนากรมีติ่ง
อืม เฮ้ยมีติ่งไงวะ
หน่อยๆออกมาตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ใช้คล้องตะขอเบ็ดนะครับคันธนากรออกแบบมา ให้เข้ากับสรีระคนไทยนะครับ เพราะว่าคนไทยเรานะครับ บางทีด้ามมันสั้นจนเกินไปมันก็จับยาก เพราะว่าเราเล่นชะโดและปลาช่อนซะส่วนใหญ่ นะครับ ไม่ใช่ ออกแบบมาสั้นๆหน่อยนึง เวลาตกชะโดหรือว่างัดปลาใหญ่ๆเนี่ย คันมันจะหลุดมือเอา
อืม
เห็นในคลิปไหมบางทีชะโดกระชากขอไอ้ข้อมือบิดหน่อยนึงไปเลยได้เนี่ยหลุดมือไปเลยใช่
หลุดมือเลย
แต่ว่าตัวนี้เราออกแบบมาท้าย พอดีกับสรีระคนไทยนะครับ
อ๋อ
เวลาวัดก็ปึ๊บ ปั่น
เออ
นี่มันเข้าขี้ตะแล่ได้เลยนะครับตัวนี้
เขาคิดตะแล่เลยเนาะ
<laughs> เหมาะกันมากๆท่านผู้ชมนะครับ ในราคาเดี๋ยวผมจะพูดรอกกับคัน ราคาเท่าไหร่นะ790 บาท
อ่ะฮะ
บวก390 บาท 7 9 2 18 1,180 บาทครับ
เฮ้ย1,180
ใช่
ได้ชุดนี้เลยเหรอ
ได้ชุดนี้
เย็ดเค
2 ปลาย
สองปลาย
1,180 บาทได้ทั้ง2ปลายนะครับ
สองปลาย
สุดยอดจริงๆ
อื้อหือแล้วลอกก็ตีลื่นๆเลย
นะครับ สุดยอดครับซื้อเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
ซื้อเป็น สินเขาเรียกว่าสิ่งตอบแทนนะครับ บางทีท่านผู้ชมก็ อยู่บ้านเฉยๆช่วงนี้นะครับ มันก็เซ็งๆนะครับ ออกไปตกปลาดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ
อืม หรือว่าใครช่วงปีใหม่อยากได้ให้รางวัลตัวเอง
ให้รางวัลตัวเองให้ลูกให้หลาน ให้แฟนให้พ่อให้แม่ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แพงด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะ
ให้แม่ด้วยเหรอ
แม่อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้
เอามา <laughs> ชิบหายแล้ว
โอเคฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการตีและการตกปลางัดสวายของผมดูนะครับ ว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน ดูมาถึงตอนนี้แล้ว ท่านผู้ชมไม่ต้องตัดสินใจซื้อตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปก่อนนะครับ ว่า มันจะถูกใจท่านผู้ชมจริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าท่านผู้ชมไม่ชอบตรงไหนก็
อื้อหือ
ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเด็ดจริงๆรอกตัวนี้นะครับผมในราคา390
เอาไปอัดสวายให้ดูเลย อื้อหื อ
บาทย้ำไปหน่อยนึง
อื้อหือสุดยอดโอ้โห
<laughs> จัดไป คูซ่า เอาดิ
เหลี่ยมเมาๆเลยอ่ะ
โอเคท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชมรอบหน้าผมมีอะไรดีๆเด็ดๆแน่นอนนะครับผมลงคลิป ถ้าไม่เหนื่อยผมจะอัปเดตคลิปให้ดู ทุกวัน
เฮ้ย
เพราะว่าสินค้าค้างรีวิวค้างถ่ายงานผมไม่ต่ำกว่า30
เป็นสิบ
กว่าตัวนะ
เออ 30 กว่าตัว
หน้าไม้ยิงหนูเรายังไม่ได้ถ่ายเลยตอนนี้เราไปยิงหนูมาจนพอแห้งแล้วนะครับกินจนขี้ออกดากแล้ว
เออ เออ อื้อหือชิบหาย
นะครับ <laughs> ไปท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ
ไปละ
บ๊ายบายขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันเด้อไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่มีผมในวันนี้ ธนากรขอคำนับเลยสวัสดีครับผม
อื้อหือ
มาท่านผู้ชมนะครับสำหรับ วันนี้เราจะมานำเสนอรอก Kusa Audi ครับผมรอกตัวนี้มีราคาที่ค่อนข้างที่จะย่อมเยามากๆนะครับอยู่ที่390 บาทนะครับ390 บาทนี้นะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะครับรอกตัวนี้นะครับนะ ผมจะมาพูดถึงข้อดีมันก่อนก็คือข้อดีจะตีง่ายมากๆตีได้สุดยอดและก็ปรับได้โคตรละเอียดในเรื่องการตีแต่จุดด้อยของเขาอยู่ที่เฟืองเฟืองเขาไม่ใช่อลูมิเนียม ไม่ใช่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ทองแดงไม่ใช่ทองเหลืองไม่ใช่สแตนเลสแต่มันเป็นซิงค์ เฟืองซิงค์ มันจะมีข้อดีก็คือแข็งแรงกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อเป็นไม่ใช่เหล็กเป็นวัสดุที่หล่อขึ้นมานะครับไม่ขึ้นสนิมซิงค์นะครับ แต่นะครับผมสิ่งสำคัญนั่นก็คือ มันจะเหมือน รอกมันจะขึ้นมือหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยหรือว่าใครที่ไม่ติดว่ารอกมันเหมือนจะขึ้นมือนะครับเหมือนเวลาหมุนแล้วมันจะขึ้นมือนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยแค่390 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูนะครับว่านะครับรอกตัวนี้มีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราจะมาปรับไปที่เลข0ก่อนแล้วกันนะรอกตัวนี้แกะให้ดู แม่เหล็กเต็มวงอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้แม่เหล็กเต็มวงอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูนะครับก็คือมาถึง คอน spool ได้นิดหน่อยมาผมจะมาพูดถึงวิธีการปรับหานะครับผมว่าแต่ละเหยื่อแต่ละตัวความหนัก ความมีน้ำหนักของเหยื่อหรือว่านะครับ แรงของเราหรือว่าคันที่เราเลือกใช้นะครับมันจะเหมาะกับ การปรับไปที่ center ตัวไหนนะครับเราปรับจาก12ใช่ไหม ผมลดลงมาสัก2เลขนะครับเหลือ10เหลือ10เหลือ10นะ โอเคมาเดี๋ยวเราตี10ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง10เริ่มไกลนะครับแล้วก็ไม่ฟู่ด้วย10เริ่มไกลแล้วก็ไม่ฟู่ด้วยมา เดี๋ยวผมจะลองปรับลงไปอีกสัก2กิกดูนะครับ เราปรับไปอีก2กิกไปที่เลข8นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมรอกตัวนี้นะครับ ปรับไปที่เลข8ลองตีดูว่ามันจะไกลมากน้อยขนาดไหน เริ่มฟู่แล้วนะครับ ปรับลงไปที่เลข8เริ่มฟู่นะครับเราก็ดึงออก พอปรับมาที่เลข8แล้วมีปัญหาเราปรับไปที่เลข9กันนะครับ ปรับคอนสปูลเข้ามาตึงนิดนึงโอเค ตี โอเคเลยท่านผู้ชมเลข9ไม่มีปัญหาครับ ปรับเลข9ลองตีดูสักอีกสักไม้หนึ่งนะครับเผื่อ ดูว่ามันเกิดจากแรงลมหรือเปล่าที่มันฟู่เมื่อกี้นะครับ เลข9นะครับที่เลข9เหมือนเดิมไปเดี๋ยวลองตีดู โอเคเลยท่านผู้ชมก่อนนู่นเห็นไหม อย่างไกลเอาอย่างนี้นะครับ ถ้ามือใหม่นะปรับเลข9แล้วมันยังไม่ไกลมากพอมานี่ นะครับปรับไป8ครึ่ง8ครึ่ง9ครึ่งนะครับ โอเคปรับลงไปหาเลข8อีกครึ่งนึง เวลานะครับผมเทคนิคง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่ถ้าท่านยังตีไม่คล่องให้ตีแล้วเอียงรอกแบบนี้มันจะไม่ค่อยฟู่นะมาลองดู นะครับ8ครึ่ง8ครึ่งยังฟู่นะครับ ทีนี้นะครับ8ครึ่งยังฟู่นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวนี้ให้ดู8ครึ่งยังฟู่เก็บสายเลยท่านผู้ชม8ครึ่งยังฟู่นะครับผมเก็บสายก่อน8ครึ่งยังฟู่เก็บสายก่อนนะครับเราไม่ต้องไปปรับทีนี้นะครับ มาปรับคอน spool นะครับ ปรับคอน spool เข้านิดนึง ลองตีดูทีนี้ นู่นทีนี้นู่นดู นู่นโคตรไกล ใจไหมทีนี้เข้าใจไหม ก็คือจังหวะที่เราปรับลงมาแล้วถ้าเรามองว่า ขนาดเท่านี้ ตีถือว่าไกลแล้วแต่ว่ามันยังฟู่ให้เรามาปรับที่คอน spool ให้คอน spool ตึงขึ้นอีกนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบนึง นะครับดูนะครับ เห็นไหม สุดยอดจริงๆนะครับ บอกเลยเดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็จบคลิปแล้วเดี๋ยวไปดูอัดสวายแล้วกันนะครับ ไปดูอีกตัว ไปครับเดี๋ยวดูอีกตัวนะครับตัวเมื่อกี้ ปากน่าจะฉีกไป แม่งปิดเบรกเยอะเกิน ไปแล้ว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 ท่านผู้ชมโอ้โห ไปแล้วครับ มา คลายเบรกหน่อยคลายเบรกหน่อยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โห ปัดครับดูว่าเฟืองจะพังหรือเปล่า ไม่เนียนแต่หนักแน่น อัดครับ อัดโอ้ โห ถ้าเบรกได้ปกติครับ Kusa Audi ครับผม โอ้อัดอย่างเซียน โอ้ไปละไปละวิ่ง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  โอ้ใหญ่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  ดู action คันครับ
นี่คันธนากรบ่นี่
ขันธนากรครับมา เข้ามาเข้ามา กระชากครับกระชากครับ ใหญ่วะเฮ้ย ใหญ่วะ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ผม
390
กลัวดีดตาผมเหลือเกิน
ไม่ดีหรอกครับผมนะ
ดีผมแล้วคนแรก
มาแล้ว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  เฮียยี่เค ลอกตัวนี้390ครับอ่ะหลุดแล้วเกือบหลุดนี่นะ <laughs> ต้องไปขันไว้นะครับเราอัดปลาใหญ่ รอกตัวนี้ราคา390 บาท ผมบอกเลยว่าเฟืองอาจจะไม่เนียนเหมือนเขาแต่คุณภาพ ผ้าเบรก เฟืองแข็งแรงระบบหน่วงที่หนึ่งแน่นอน390ครับ Kusa Audi
ตัวโคตรใหญ่
ไซส์นี้เลย
โอ้โหเทียบไม่ติด โอเค
อ่ะดูนะพึ่งอะไรนะอัดปลาอย่างหนักหน่วงขึ้นมาตีปกติเลยครับ
อัดปลา เอา
อ๋อ
โอ
หากินคน้เลย
ย
มาอย่ามาพี่ <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
กะจะโชว์เทพอยู่แล้ว
นี่นะ ว่าจะโชว์เทพนะต้นอันนี้มันขัดขวางความเทพของเรานะ นี่กดปุ๊บแล้วก็ตีเลย ปกติทุกประการครับนะดูเวลาหมุน นะครับ ไม่สะดุดนะครับผมนะ แกนไม่คดอย่างแน่นอนครับการันตีความแข็งแรง Kusa Audi เฮ้ยเฮ้ยปลากินหรือเปล่านี่ <laughs> ไปโอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเฮ้ย